ด้วยพลังธรรม
ด้วยพลังธรรม
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญในชาติปัจจุบันนี้
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญในชาติปัจจุบันนี้
ที่ดูแลพระศาสนา
ที่ดูแลพระศาสนา
ทุกๆประการ
ทุกๆประการ
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ขออำนาจ
ขออำนาจ
อานุภาพพลังแห่งธรรมนี้
อานุภาพพลังแห่งธรรมนี้
จงถึงแก่ประเทศไทย
จงถึงแก่ประเทศไทย
ขอให้ประเทศไทย
ขอให้ประเทศไทย
หมดกรรมโดยฉับพลันด้วยเถิด
หมดกรรมโดยฉับพลันด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ